ยังเป๊ะเหมือนเดิม
โอ้โห
นะครับ
ลุ้นไหม
ถ้าจับเราบ้างเราไม่ได้นะ ไม่ได้อะ
นี่มืออาชีพ
ด้วยคำถามเดียวกัน
ใช่ แต่ว่าเป็นอีกด้านหนึ่งเป็นประกันราคาของทางประชาธิปัตย์3 นาทีเช่นกันสำหรับคุณกรณ์เชิญครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับในส่วนของโครงการ ประกันรายได้นะครับก็ต้องถือว่าเป็นนโยบายที่สำคัญที่สุดนโยบายหนึ่งของทางพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็อาจจะเป็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากที่สุดความแตกต่างหนึ่งระหว่างนโยบายของทั้งสองพรรคใหญ่นะครับเพราะว่า เราได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วในช่วง2 ปีครึ่งที่ผ่านมานะครับว่าโครงการประกันรายได้นั้นเป็นวิธีการดูแลรายได้ของพี่น้องเกษตรกรที่ทำให้ เม็ดเงินถึงมือพี่น้องเกษตรกรจริงนะครับแล้วก็ทั่วถึง ในโครงการการจำนำในอดีตอาจจะมีเกษตรกรที่สามารถเข้าโครงการได้รับการชดเชยได้เป็นหลักจำนวนแสนครัวเรือน แต่ในส่วนของโครงการประกันรายได้นะครับตลอดช่วง2 ปีที่ผ่านมามีพี่น้องเกษตรกรเข้าร่วมโครงการแล้วก็ได้รับการชดเชยเป็นเงินสดแล้วถึงกว่า4 ล้านครัวเรือนนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของโครงการประกันรายได้นั้นเรายืนยันครับว่าเราเดินหน้าต่อไปแน่นะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้ความแตกต่างในแง่ของผลประโยชน์ที่เกษตรกรได้รับที่แตกต่างชัดเจนกับจำนำนะครับที่ผมขอหยิบยกตัวอย่างขึ้นมาก็มีอยู่2กรณี คือกรณีแรกเนี่ยในกรณีที่เกิดนาล่มขึ้นมาเนื่องจากภัยธรรมชาตินะครับ ในโครงการจำนำเนี่ยเกษตรกรก็จะมีปัญหาเพราะจะไม่มีผลผลิตนะครับไปจำนำแล้วก็โดยเฉพาะถ้ากู้ยืมผ่านบัตรเครดิตหรือด้วยระบบใดมาแล้วก็แล้วแต่เนี่ยก็จะไม่มีรายได้ที่มาชดเชยหนี้ส่วนนั้น แต่ในส่วนของโครงการประกันรายได้เนี่ยได้จากการขึ้นทะเบียนว่าจะปลูกข้าวกี่ไร่นะครับหลังจากนั้นถึงแม้ว่าผลผลิตไม่มีเนื่องจากมีภัยธรรมชาติเกิดขึ้นเนี่ยก็จะสามารถได้รับการชดเชยอยู่ดี หรือในกรณีที่2นะครับก็คือกรณีที่เกษตรกรเนี่ยปลูกข้าวไว้เพื่อรับประทานเองในกรณีเช่นเดียวกันนะครับในโครงการจำนำเนี่ยจะไม่มีผลผลิตไปจำนำแต่ในโครงการประกันรายได้เนี่ยเกษตรกรก็จะได้รับการชดเชยตามการผลิต เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นความแตกต่างที่สัมผัสได้ในส่วนของ2โครงการนี้ก็มี ส่วนเรื่องของการเข้าถึงปัจจัยนะครับก็ต้องบอกว่ารัฐบาลโดยทางพรรคประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ในอนาคตก็มีการยืนยันต่อไปนะครับว่าวงเงินสินเชื่อผ่านองค์กรหลัก ของรัฐบาลที่มีคือธกส.ก็จะดำเนินการต่อไปในการที่จะทำให้เกษตรกรทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงินนี้ได้ ตอนที่เราใช้ธกส.ในการช่วยแก้หนี้นอกระบบให้กับพี่น้องประชาชนก็ได้มีการออกบัตร ATM ไปนะครับซึ่งทำให้พี่น้องกลุ่มนี้สามารถที่จะกู้ยืมผ่านบัตรเครดิตได้ตราบใดที่รักษาวินัยในฐานะเป็นลูกหนี้แต่ในช่วงฤดูกาลเพาะปลูกฤดูกาลนี้นะครับเราก็ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าการชดเชยเป็นเงินสดในส่วนของปัจจัยหรือต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นนะครับก็ดำเนินการได้เลย ในกรณีของปุ๋ยที่มีราคาสูงขึ้นนะครับเราก็ได้ชดเชยเป็นเงินสดให้กับเกษตรกรทุกคนสามารถที่รับเงินชดเชยได้กิโลละบาท50แล้วก็วงเงินสินเชื่อก็จัดไว้เพียงพอสำหรับเกษตรกรทุกคนไม่ว่าจะเป็นลูกค้าธกส.หรือไม่สามารถกู้ยืมได้เลยนะครับในวันนี้จากธกส.เพื่อรองรับฤดูการผลิตข้าวนาปีนี้ครับ
นี่ครับนี่นะฮะ ทั้งสองท่านก็ได้พูดถึงนโยบายที่มีความสำคัญต่อพี่น้องเกษตรกรเป็นข้อมูลสำหรับการตัดสินใจในวันที่
ใช่ครับ
ค่ะ
3 กรกฎาคม
ค่ะ
ครับ
นี่ด้านการเกษตร
ค่ะ
ใช่
นะฮะ
นิดเดียวค่ะทั้งสองท่านค่ะดร.โอฬารกับคุณกรณ์เก่งไหมคะพอ15 14 13 เก่งไหมคะ
ท่านโอฬารเก่งไหมฮะ
ก็ต้องตัดคอยดู
นี่
ดู
ฮะ
ไม่มีปัญหา
อย่างที่เวลา
มืออาชีพ
ชิล
ครับ
คุณกรณ์เลยคะ
คือมันมีตัวนาฬิกาขึ้นให้ครับก็เลยทำให้เห็นค่อนข้างชัด
ได้รู้เวลานะฮะ
ครับ
แต่บรรยากาศตอนทั้งสองท่านพูดที่นี่สะพรึงมากนะคะ
เงียบมาก
เลยฮะ ถ้าคุณเกรงมากพักกันก่อนไหม
สงัด ดี
พักกันก่อน
ดีค่ะ
เพราะเดี๋ยวช่วงหน้าต้องเกรงอีก2 คำถาม
เดี๋ยว อีก 2คำถามนะฮะตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ กลับเข้าสู่บรรยากาศอันน่าสะพรึงกลัวสำหรับเราแต่ไม่มีปัญหาสำหรับสองท่าน
ไม่ใช่
เขามืออาชีพมากเลยนะ
<laughs> ในการรักษาเวลานะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นเรื่องของการเพิ่มรายได้เกษตรกรแล้วคำถามแรกคำถามที่2คือเรื่องของจะเรียกประกันราคาหรือประกันรายได้ก็ได้ของประชาธิปัตย์กับของเพื่อไทยก็ใช้บัตรเครดิตเกษตรกรนะคะมาเรื่องของที่ดินและบ้านบ้าง
ใช่ครับ
นะคะเมื่อสักครู่นี้ดร.โอฬารเป็นคนเริ่มทั้งสองคำถามแรกนะคะมาในช่วงนี้จะเป็นคุณกรณ์เริ่มทั้งสองคำถามปิดท้ายของรายการ
ถูกต้อง
โดยคำถามแรกนะคะของช่วงนี้จะเริ่มต้นด้วยคำถามเรื่องการปฏิรูปที่ดินคุณกรณ์3 นาทีเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เชิญครับ
ในส่วนของเรื่องที่ดินก็ต้องถือว่าเป็นหนึ่งในทรัพยากรที่มีความสำคัญมากที่สุดในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเข้าถึงแหล่งเงิน เพราะฉะนั้นทางพรรคประชาธิปัตย์เองเราก็มีนโยบายที่ชัดเจนในเรื่องที่จะเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงที่ทำกินแล้วก็ที่อยู่อาศัยนะครับให้กับพี่น้องประชาชนที่ยังขาดปัจจัยนี้ซึ่งนโยบายที่พรรคประชาธิปัตย์นำเสนอมีอยู่3เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของโฉนดชุมชนนะครับในที่นี้เนี่ยก็คือการให้กรรมสิทธิ์ชุมชนเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมนะครับ กรณีที่มีพี่น้องประชาชนเนี่ยได้ ทำกินหรือว่าอาศัยอยู่บนที่ที่ไม่มีสภาพของที่ที่เป็นป่าแต่เป็นที่ของราชการนะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ย เราก็จะให้ทั้งชุมชนนะครับเข้ามารับเป็นโฉนดชุมชนซึ่งไม่สามารถที่จะนำไปขายได้นะครับ แต่มีสิทธิ์ที่จะใช้ในฐานะเป็นที่ทำกินหรือเป็นที่อยู่อาศัยของตนนะครับโดยถูกต้องตามกฎหมายซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ประชาชนมีความมั่นคงนะครับแล้วก็ ไม่มี ประเด็นที่จะต้องเป็นกังวลนะครับเกี่ยวกับสิทธิในการใช้ที่ดินผืนนั้น ซึ่งเป้าหมายของเรานะครับก็จะมีทั้งหมด ให้บริการกับพี่น้องประชาชนประมาณ 150,000 ครัวเรือนนะครับในแผนที่ได้กำหนดแล้วก็มีชุมชนได้ทำเรื่องขอสิทธิ์ที่จะได้รับโฉนดชุมชนแล้ว ส่วนนโยบายที่2นะครับก็คือเรื่องของการจัดที่ราชพัสดุก็คือที่ราชการนะครับที่ได้มอบหมายหรือว่าได้มีการขอโดยหน่วยงานราชการต่างๆตลอดช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาแต่สุดท้ายแล้วไม่ได้นำไปใช้เป็นประโยชน์นะครับเราก็ได้มีนโยบายที่จะรวบรวมที่ของราชการหรือที่ราชพัสดุจำนวนโดยรวมก็คือ1ล้านไร่นะครับแล้วเอาที่ส่วนนี้เนี่ยกลับคืนให้กับพี่น้องประชาชน ที่ผ่านมาก็ได้ดำเนินการไปแล้วประมาณปีละ 70,000 ไร่นะครับแล้วก็จะเดินหน้าต่อไปเพื่อที่ให้ประชาชนสามารถที่จะเช่าที่ราชพัสดุหรือที่ราชการที่ไม่ได้ใช้เป็นประโยชน์นะครับเพื่อมาทำกินโดยค่าเช่าที่อยู่ในระดับที่ต่ำมากนะครับก็คือเพียงแค่ไร่ละ20 บาทต่อปีเท่านั้นส่วนนโยบายที่3นะครับที่มีความสำคัญต่อการปฏิรูปเรื่องของการถือครองที่ดินแล้วก็การปฏิรูปเรื่องของการเข้าถึงที่ดินนะครับในอนาคตก็คือภาษีทรัพย์สินและที่ดินซึ่งทางรัฐบาลโดยพรรคประชาธิปัตย์เป็นแกนนำนี้ก็ได้นำเสนอนะครับแล้วก็ตอนนี้ผ่านการพิจารณาในชั้นคณะรัฐมนตรีแล้วก็รอพิจารณาในสภาแล้วนะครับซึ่งภาษีทรัพย์สินและที่ดินจะมาทดแทนภาษี โรงเรือนนะครับแล้วก็ภาษีพัฒนาท้องที่ และจะมีความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นจะเป็นรายได้ของทางท้องถิ่นนะครับที่จะนำไปบริหารท้องถิ่นต่อไปภาษีทรัพย์สินและที่ดินนี้จะทำให้มีความเป็นธรรมนะครับในการที่ผู้ที่มีที่ดินหรือมีทรัพย์สินที่มีค่าจะต้องเสียภาษีนะครับ และจะทำให้มีต้นทุนเป็นตัวกระจายกระตุ้นการกระจายที่ดินให้มีการถือครองในวงกว้างมากยิ่งขึ้นครับ
ต่อมาเมื่อกี้พูดกันด้วยโทนเสียงนี้นะคะ 3 <laughs> นาทีเช่นกันถัดมาที่ดร.โอฬารกับเรื่องของการปฏิรูปที่ดินค่ะ
ครับ
พรรคเพื่อไทย มีนโยบายปฏิรูปที่ดินที่แตกต่างไปจาก ทางพรรคอื่นนะครับ ที่ดินที่ใช้ประโยชน์ได้ในบ้านเราเนี่ย 70% เป็นที่ดินที่ใช้เพื่อการเกษตร ที่เหลือเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัย พาณิชยกรรมเกษตรกรรม อุตสาหกรรมและอื่นๆเพราะฉะนั้นนโยบายหลักในการปฏิรูปที่ดินก็คือว่าสำหรับที่ดินที่ในอดีต 70 ปีที่ผ่านมายังไม่ได้รับโอกาสที่จะ ได้ มีชลประทานเพื่อทำพืชผลปลูกข้าวนาปลังทั้งปี ซึ่งเป็นที่ดินส่วนใหญ่ของประเทศไทยในปัจจุบัน การปฏิรูปที่ดินของพรรคเพื่อไทยก็คือการนำน้ำซึ่งเป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญรองลงมาจากที่ดิน เข้าสู่พื้นที่ที่การชลประทาน ยังเข้าไม่ถึง เนื่องจาก น้ำฝนตก เพียง 6 เดือน เพราะฉะนั้นการเกษตรที่ใช้น้ำฝนอย่างเดียว หรือปลูกข้าวนาปีเนี่ยก็สามารถ ดำเนินการได้โดยไม่ต้องใช้น้ำในหน้าแล้ง แต่พื้นที่อีกหลายแห่งในประเทศไทย ไม่สามารถทำการเกษตรได้ในหน้าแล้งหลังจากฝนตก เพราะไม่มีระบบน้ำชุมชนที่ส่งน้ำจากที่เก็บกักน้ำขนาดเล็ก ในท้องถิ่นแต่ละแห่งแต่ละตำบลเข้าสู่ไร่นาหรือว่าสวนเพื่อดำเนินการปลูกพืชผลในหน้าแล้งให้เกิดผลผลิตเพิ่มขึ้น และก็ขายได้ในราคาที่ประกัน แล้วก็ทำให้รายได้ของเกษตรกรเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถนำน้ำเข้าสู่ท้องไร่ท้องนาได้ในหน้าแล้ง 6 เดือน รายได้และผลผลิตของเกษตรกรตรงนั้นก็จะเพิ่มเป็น2เท่าทันที เพราะนโยบายปฏิรูปที่ดินของพรรคเพื่อไทยก็คือการจัดหาแหล่งน้ำ โดยเฉพาะน้ำฝน เก็บกักแหล่งน้ำฝนในชุมชนในระดับ ตำบล แล้วก็กระจายน้ำที่ได้จากการเก็บกักในช่วงหน้าฝนเนี่ยลงไปสู่ท้องไร่ท้องนาทุกแปลงที่อยู่ในบริเวณรอบๆนั้น เพื่อที่เขาจะได้ทำการเกษตรในหน้าแล้ง รวมทั้งการปลูกพืช ผลใหม่ เช่นปลูกยาง แล้วก็ทำการเกษตรปลูกผัก ราคาดีขายในหน้า แล้ง แล้วก็ดำเนินการปศุสัตว์และอื่นๆ น้ำเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นทุกตำบล ในประเทศไทย ที่ยังไม่มีน้ำชลประทานเข้าถึงในหน้าแล้ง จะได้รับการดูแลโดยพรรคเพื่อไทยที่จะลงทุนในสาธารณูปโภคสาธารณูปการ และต่อน้ำเข้าถึงท้องไร่ท้องนาของเกษตรกร เพื่อใช้ประโยชน์ในการเกษตรหน้าแล้ง ถึงจะทำให้เราเพิ่มผลผลิตเกษตรที่จะเป็นครัวของโลกได้ในยุคที่โลกร้อนและก็น้ำมันแพง